ตรงคะวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เหรอ ก็ จากปี หนึ่งตุลาหกสามจนถึงวันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้ว เราจะไปดูกันว่าพี่ของเราที่เกษียณราชการไปแล้ว วันนี้เขาทำอะไรกันบ้าง มีชีวิตยังไงกันบ้างไปเดี๋ยวเราพากันไปดู
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
จ้า
ตรงคะแล้วพี่คนแรกที่จะพาไปพบเป็นใครอะคะ
อ๋อ ถ้ามาทางนี้เหรอ ก็ต้องเป็นพี่ธนาชัยอะครับ
ค่ะ
ว่าปีหนึ่งแล้วแหละที่พี่เขาเกษียณไปเนี่ย วันเนี้ยเขามีชีวิตยังไงบ้าง เขาทำอะไรบ้าง เขามีกิจกรรม อัตประวัติชีวิตในประจำวันเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านพี่ธนาชัยแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปลงลงไปคุยกับพี่กันว่าเขาทำอะไรอยู่
ไปค่ะ
พี่ธนาชัย พี่ธนาชัยอยู่ไหมครับ อ้าว พี่ธนาชัยกำลังเดินออกมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้เราพามาคุยกับพี่ธนาชัยว่าหลังจากที่เกษียณไปแล้วหนึ่งปี พี่เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้ป่ะ เดี๋ยวเราหานั่งที่นั่งคุยนะครับพี่
ครับผม อ่าได้ได้ได้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเส้นหน่อยนึงเพราะว่า บางทีอากาศเยอะนะ
ครับ ก็สวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ธนาชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ ปีหนึ่งแล้วเนาะที่พี่เกษียณมาเนี่ยเนี่ยปีหนึ่งแล้ว
ปี สิบสองเดือนพอดี
จากวันที่เดิมอะที่พี่เคยแบบว่าเดี๋ยวให้พี่ได้ลองเล่าแบบว่าเดิมนะพี่เคยตื่นขึ้นมาชีวิตประจำวันจาก ตอนที่ไปทำงานกับชีวิตประจำวันตอนนี้หลังจากที่ไม่ได้ไปทำงานแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย
ก็จะต่างกัน
ประจำวันชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้าง
นะครับก็จะต่างกัน คือถ้าเป็นชีวิตประจำวันขณะที่ทำงาน
ครับ
อยู่หรือปฏิบัติงานรับราชการอยู่นั้น ก็ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ ก็คือต้องตาม ภารกิจตื่นเช้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงถึงแปดโมงครึ่ง พวกนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราจะต้องเตรียมไปทำงาน ปฏิบัติงาน ตาม ที่ กำหนดกฎเกณฑ์ของระบบราชการ
ครับ
นะครับ พอ เกษียณปั๊บเนี่ย วันแรกนะครับวันแรกที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย
รู้สึกแปลกๆไหมว่าเราเราไม่ต้องไปทำงานแล้วเราไม่ต้องออกไปทำงาน
ก็ ก็แปลก แปลกตรงที่ว่า มีอิสระ นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการ วางแผนวาง กำหนดกฎเกณฑ์ของตัวเอง จริงๆแล้วผมก็ได้วางแผนมาก่อนล่วงหน้า แล้วได้ ไปได้พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่ง ก็นี่มีความคิดว่าเออ เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะก่อให้เกิดรายได้
ครับก็มาปลูกกล้วยไว้
ก็เลยทำ บุกกล้วยไว้
ครับ
นะครับ คุณปลูกต้นสักทองไว้นะ
อ้าวปลูกสักเข้าไปอีก
อ่ามันจะเป็นเงินเป็นทองนะในอนาคต
อ้าวพี่ลงทางกล้วยไปแล้วลงมะกรูดไปแล้วพี่เอาสักไปแซมทำไม
สัก สักเนี่ยก็คือ เอ่อกล้วยเนี่ย มันจะมีอายุไม่เกินสิบปีใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อกล้วยมันก็สี่คูณสี่
ครับ
สักก็สี่คูณสี่มันก็จะมีที่ว่างอยู่
ครับ
นะสักนั่นก็คือแนวรั้ว แนวรั้วเขต ปลูกไว้แนวรั้วเขตก็ประมาณสามสิบต้น ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าจำได้ว่าสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าที่ลงไว้ประมาณสามสิบต้น
ตอนนี้ตัดขายยัง
มีอายุ เอ่อ ได้ยี่สิบสองปี
ก็ได้แล้วพี่เพราะอายุมันยี่สิบตัดได้แล้วนี่
อ่ายี่สิบสองปีคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานี่แหละประมาณเดือนมีนา ก็มีคนเข้ามาเหมาตัดไป
ครับแล้วตอนเนี้ย
นะครับ แล้วตอนนี้
พี่ทำอะไรมั่งในวันหนึ่งอะชีวิตประจำวันวันหนึ่งอะพี่เล่าเลยว่า
หลังจากนั้นกล้วย พอ เอ่อตอนนี้ก็ยังเหลือที่ยังเหลืออยู่ที่ที่เล่าให้ฟังนั่นก็คือยังเหลืออยู่นะครับ
ครับ
หลังจากที่ตัดต้นสักไปแล้วเนี่ย
ครับ
สักนั้นมันก็จะมีลูกอยู่นะ สักนู้นเมื่อเราตัดไปปั๊บเนี่ยเม็ดอยู่ก็ลูกลูก
มันมีเม็ด เม็ดมันร่วงนะ
เมื่อลูกลูกลูกเกิดขึ้นมาเนี่ยสิบยี่สิบต้นเราก็ปลูกแทนต้นเดิมไป
อ๋อ
ก็กล่าวว่าอีกยี่สิบปีเช่นเช่นผมตอนนี้หกสิบเอ็ดก็จะตัดได้ประมาณแปดสิบเอ็ด นี้ถ้าเกิดว่าผมมีอายุถึงแปดสิบเอ็ด
แล้ว
ก็สามารถ
ก็จะตัดได้อีกรอบ
รอบหนึ่งอันนั้นอาจจะขึ้นถึงต้นละหมื่น
อืม
จากยี่สิบต้นเนี่ยนะ
จากวันนั้นจน
ประมาณนั้น หกเดือนแรกเนี่ยกิจวัตรประจำวันหกเดือนแรกนะครับ เช้าเนี่ยผมจะวางแผนไว้เลย ตื่นตื่นมาประมาณสักตีห้าครึ่ง
ตื่นตีห้า
จนถึง เอาตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึง สิบโมงครึ่งเกือบสิบเอ็ดโมงนะครับผมจะตั้งผมจะตั้งฉายาของผมว่าเช้าสวนเช้าเย็น
ครับ
เช่นถ้ามีเวลาว่างหลังจากที่ ทำหุงหาอาหารช่วยภรรยาแล้วก็จะเข้าสวน
เออ ครับเข้าสวน
ก็จะไปรดน้ำถางหญ้าใส่ปุ๋ยอะไรกิจวัตรไปแต่ทุกวันนี้เอาแค่ สามไม้นี่ก็แย่แล้วมะกรูดมะนาวมะพร้าว
ตื่นเช้ามาก็
เอ่อ มะม่วง
ตั้งแต่เช้าเลยตีห้าครึ่งตีห้าเนี่ย
ครับ ครับ
จนถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยพี่ก็เข้าสวนไปดูแลมะกรูดมะนาวอะไรเนี่ย
ไอ้นั้น ครับ ครับครับอันนั้นคือจันทร์จันทร์จันทร์ถึงศุกร์นะครับจันทร์ถึงศุกร์นี่คือนี่สัป
เอาพัก อาจารย์ถึงศุกร์ เอาพี่แบ่งด้วยเหรอพี่แบ่งจันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยเหรอ
อาจันทร์ถึงศุกร์จันทร์จันทร์ถึงศุกร์พอเสาร์อาทิตย์ปั๊บเนี่ยผมก็จะอย่างนี้ มีภารกิจเพิ่มขึ้นมาก็คือ
เสาร์อาทิตย์ไปทำอะไร
ก็คือ เอ่อน้อง น้องที่เขาเป็นสถาบันติวเตอร์
อ๋อครับ
ในการเอ่อ ติวสอบ ก็ได้มาติดต่อ ก็ อยากให้เป็น ครูติวเตอร์สอนเสริมวิธีการสอนเสริมก็คือสอนในทาง
ตอนนี้
เฟซปิดในกลุ่ม
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับอันนั้นก็ค่าตอบแทนก็เป็นอะไรหัว
อ๋อเป็นไรหัวหมายถึงว่า
เดือนละสามร้อยต่อคน
รายหัวของคนที่เข้าอบรมใช่ไหม
ที่ที่เข้ามาดูในเฟซเรา
ครับ
ครับ
หลังจากที่พี่เกษียณมาแล้วเนี่ย
อ่า
กิจวัตรประจำวันของท่านของพี่ก็คือตื่นเช้ามาตั้งแต่เช้าถึงครึ่งวันเนี้ยหมด
ถ้าเสาร์ จันทร์จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยในวัน
เอ่อเช้า
ครึ่งวันเนี้ย พี่ก็เข้าสวน
เช้าเย็นเช้าเย็นสวน
เช้าเย็นเนี่ยจะเป็นสวน
เสาร์อาทิตย์นี่สอนพิเศษติวเตอร์
เสาร์อาทิตย์นี้จะไปไปเป็นติวเตอร์ที่สถาบันติวเตอร์
อ่า
ก็จะ
สอนในเฟส
อย่างเงี้ย
ก็ก็อย่างนี้เป็นเวลา ถ้านับถึงตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดเดือนครึ่งแล้วเพราะวันนี้สิบห้ากันยา ร่างกาย
เอาแล้วแล้วพอพอมาแล้วเงี้ย พี่รู้สึกว่ามีความเครียดไหมพอมันเปลี่ยนไปแล้วจากเดิมเคยออกไปทำงานออกไปทำอะไรแล้วต้องมาอยู่บ้านทำอะไรอยู่กับบ้านเงี้ยพี่รู้สึกว่า วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไหมพี่มีความเครียดอะไรตรงนี้ไหม
ความเครียดความเครียดระหว่างทำงาน
กับ
กับกับพ้นพ้นจากราชการ
กับตอนนี้มีความเครียดอะไรไหมใช่พอพ้นมาแล้วยังมีความเครียดอะไรอยู่ไหม
พ้นสบายกว่า
รู้สึกสบายใจ
อ่าสบายกว่า นะครับ
อืม
อันนี้จากการที่ที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดเดือนครึ่งถึงสิบสองเดือนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากการ เอ่อเรานั้น ได้มีการเตรียมตัวไว้เนิ่นๆห้าปี
ครับ วางแผนมาแล้ว
ห้าปีก่อนเกษียณ
วางแผนมาห้าปี
อ่าว่าห้าปีเกษียณไปแล้วจะต้องทำอะไรอย่างไรนะครับบางอย่างที่เราวางแผนมันอาจจะไม่ครบ
จะไปทำอะไร ครับ ครับ
แต่ก็โอเคอย่างปลูกผลไม้ปลูกมะกรูดอะไรเงี้ย
มันอาจจะไม่ได้ครบตามแผนหรอกแต่อย่างน้อยมันก็ยังได้มีทิศทางว่ามันจะต้องทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่พี่คิดเอาไว้
ก็ยังอยู่ นะ ได้มีวางแผน อ่าได้มีวางแผน ครับได้ ได้มีวางแผนไว้ก่อนล่วง
ให้พี่พาไปดูว่าต้นไม้ที่พี่ปลูก
อ่าเป็นฝีมือของตัวเองที่ปลูกขึ้นมา
เป็นไอ้ส่วนที่พี่ปลูกที่พี่วางแผนไว้ก่อนเกษียณ
อ่า
ตั้งแต่ต้นแล้วมาจนถึงห้าปีก่อนเกษียณจนถึงวันเนี้ย
อ่าไปดู อ่าไปดู
พี่ทำอะไรไปดูแลยังไงเดี๋ยวพี่ให้พี่พาไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังแล้วก็พาไปดูสวนใหญ่ด้วยจะได้ครบ
ได้ได้
นะครับ
ครับ งานร่วมกันมาเป็นสามสี่สิบปีนะแล้วพอต้องมาแยกกันไปปุ๊บมันก็ต้องยังคิดถึงกันอยู่
ครับ ครับ ครับผม ยังคิดถึงมีความสัมพันธ์ ทุกวันนี้มีใครพูดถึงอบจก็เราเราก็
เราก็ยังบอกได้ว่าคืออะไร
มีความรู้สึก อ่าเราก็เป็นถือว่าเป็นลูกหม้ออบจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อ มีอะไรที่จะให้ เอ่อ ข้าราชการผู้ที่ได้รับเบี้ยหวัดเนี่ยจะให้ช่วยเหลืออะไรอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนกองไหนก็ยินดี
ก็ยัง
ก็อยากจะ
คนที่กำลังจะเกษียณ
ฝากเพื่อนข้าราชการน้องๆที่ได้รู้จักกันอยู่เพราะนั้นก็ เป็นธรรมดาเมื่อเรา เปรียบเสมือน ละครนะครับเมื่อสวมหัวโขนเป็นตัวละครอะไรเราก็แสดงตามบทบาทไป เมื่อ ละครจบสิ้นลงก็คือเกษียณอายุราชการนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องคืนให้กับ
ฉากใหม่
อ่าไปเพราะว่าตำแหน่งเราที่เคยอยู่คนอื่นเขาก็มาแทนเพราะว่าตำแหน่งของเราที่ที่เราได้มาก็เป็นของคนอื่นเหมือนกันเพราะนั้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นแต่ว่าปฏิบัติหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดเหมือนตัวละคร อะไรที่จะให้ผมได้ช่วยเหลือนะครับ ทุกหน่วยทุกกองขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ยินดีช่วยเหลือนะครับอย่างเต็มความสามารถนะครับ
ครับ ขอบคุณพี่
ครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างสูงเลย
ครับผม
ที่อุตส่าห์สละเวลาที่ทำไร่ทำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมาพูดคุยกับน้องๆที่
ครับ ครับ
ผ่านมา
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้ามีอะไรจะรบกวนหรือขอความช่วยเหลือจากพี่อีกเนี่ยก็จะ
ครับ
รบกวนพี่ชายคนนี้อีก
ครับยินดีครับยินดีอ่ายินดีรับใช้
มา ขอความรู้หรือขอความอนุเคราะห์อะไรอีก
ครับยินดี
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ